อ่าสวัสดีครับผมมาลอง tuner Denon นะครับผมเป็นรุ่น ที ยู ขีดสองหกศูนย์ แอล นะครับ ตอนนี้ลองกับ integrate อ่า พี จี Audio นะครับรุ่น Nova นะฮะเนี่ยครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ นี่นะฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น เจ บี แอล แอล เอส สี่สิบ นะครับ เนี่ยนะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ เนี่ยนะฮะอ่าเนื่องจากห้องนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับต้องต้องโยงขึ้นไปข้างบนนะขออนุญาตนะฮะเนี่ยฮะ ขออนุญาตจับถือไว้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ชัดมากนะฮะ ต้องโยงโยงขึ้นข้างบนนะฮะ ต้องจับไว้นะฮะเนี่ยฮะไฟสเตอร์ติดนะฮะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแขวนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูนะฮะ ว่ามันก็ เนื่องจากห้องนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะพอรับได้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น auto tune นะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะจูนไปเรื่อยๆหาสัญญาณช่องนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ หาสัญญาณช่องนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนมุมนะฮะ เปลี่ยนมุมนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับรับชัดนะครับผม เนี่ยนะฮะไฟสเตอร์ติดนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
เข้มซานต้า
นี่นะฮะ
และอาจารย์ไมตรีนิยมแสง
ตอนนี้ Made in Germany นะฮะ อ่า เนี่ยนะครับ เนี่ยครับเราต้องโยงโยงสายขึ้นไปข้างบนนะฮะ เนี่ยนะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่ผมต้องจับไว้นะฮะ เนี่ยนะฮะ โอเคครับ